จุงกะ แชนแนล มาแล้วครับ วันนี้ก็ของฉาปูนข้างล่าง น้ำพอใช้ไหมน้ำน้ำพอใช้ไหม
ฮะ น้ำน้ำจ้า น้ำส้มปูนน้ำมันมีส้มปูน
ไม่เปิดไว้ใกล้ๆ
เปิดน้ำ
ไม่เปิดไว้ใกล้ๆ ปูนผสม จะเช้า
กูมันจับใส่ยางให้มึง
ยังเป็นโบราณอยู่อ๋อเอานี่ฉาบหน้าใช่ไหม เอาสำเร็จปาดหน้าอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เอาเอาสำเร็จปาดหน้าอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ไม่งั้นมันจะไม่ละเอียดใช่ไหม นั่นน่ะของกินมาแล้วนะ มามีอะไรกินมั้ง จอดนะจอดนะนะ ใส่
เบเกอร์แอร์สามสิบแอมไหม
ฮะ
เบเกอร์แอร์สามสิบแอมมีไหม
ไม่มี
ฮะ
ดูไอ้นั่นยังดูรถรถผมยัง
อะไร
ดูรถผม
ไอ้ตาไปซื้อยังไม่ยอมกลับเลยนะ
แกะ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 หน้ารถดูดิ มันขาวอ่ะ
เบเกอร์แอร์นะ
นั่นแหละเบอร์เคเบอร์เคขี่ขา ดูเบเกอร์หน้าหน้ารถอ่ะหน้ารถ อะไรดีวะเนี่ย
โอ้
โอ้มีมะขามมะขามเท่าไหร่เนี่ย
ขายดีอยู่ อ่ามะขามก็มี
มะ
มะขามสิบบาทจ้า
มะขามสิบบาท
จ้า
โอ้โหเฮ้ยมะขาม
โอเคขายดีวะ
มะขามสิบบาทน่าซื้อ
เงียบ
ดูอะไรเนี่ย
ว่าลำค่านี่เนาะพ่อหนหวยแล้วมันอะไรเนาะ
เอามะขามสิบบาทดิ
เอาก็
เผื่อไว้
กาแฟต้มปลาต้มไก่
พ่อหนหวยดิเตี้ย สิได้กับพ่อน่าสิลุกกับพ่อลุกอ่า
อืม เหลือเหลืออะไรสิบบาทกินได้มั้งเนี่ย
กินได้จ้า
ไม่รู้จะกินอะไรสิบบาทเนี่ย
ปลาทูก็มีจ้ะปลาปลาร้าสับก็มีจ้ะ
อะไรที่สิบบาทได้ไง
ปลาร้าสับปลาดองก็มีจ้ะ
หมูยอหมูกระเทียม
หมูเทียมเหรอ หมูกระเทียมก็ได้มา ใส่ถุงดิ เผื่อจะกินข้าวกลางวัน
จ้า ไอ้สดจ้า
โอ้นี่มะม่วงเนาะ
อะไรครับ คืออะไรครับ คืออะไรจ้า
ตาซื้ออะไร เอาบักไผ่ให้กู
บังไฟบังไฟ
ไฟกับหวานจ้า
ซื้อบังไฟใช่ไหม
กูบอกไฟ เอาบักไผ่
เช้าเช้า เป็นเบเกอร์อะไร อ่ะ
เข้าไอ้รุ่นใหม่ไง
ฮะ
ลงปั๊บ เปิดใช้แม่งไม่ได้เลยไงเสีย
อะไรนะ
ของเก่ามันเสีย ผมแกะผมต่อติดติดเออมิเตอร์ตรงนู้นไง
อืม
มิเตอร์เดี๋ยวเพราะว่านู่นนี่ใช้ทางนู้นตัวนี้ แล้วติดมิเตอร์
เขาบอกเหรอ
ฮะ
เขาบอกเหรอ
เขาไม่ได้บอกหรอก ติดมิเตอร์สบายใจใช้เท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะ
อืม
แล้วก็มาหารกันพวกนั้นอ่ะ
อืม รถมาเอา โอ้เดี๋ยวรถตู้มาเอา ของบัลลงตามทุกวัน วันนี้วันเสาร์ ดูคอนเทนเนอร์ เอาผักมาลง รถจอดอยู่นี่คันหนึ่ง อากาศเย็นครับวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนช่วงเช้าประมาณสักเก้าโมงสิบโมง ไปดูอะไรครับทุกวันนี้ ซอยนี้ก็เป็นซอยที่ว่าเออมี อ่า โรงงานอุตสาหกรรม ห้องเย็นครับเยอะ รถมาลงของก็เยอะรถคอนเทนเนอร์ มาจากเมืองจีน ไกล เช่าที่อยู่แถวๆนี้นะครับ สามนาที สักหน่อยครับ ร้านข้าว อาหารตามสั่ง เคลียร์พื้นที่เมื่อวานก็ เออเขาจะ ดูพื้นที่ใหม่ครับ นะครับ สถานที่ อ๋อติดเบรกเกอร์ตรงนี้ ติดเบรกเกอร์ตรงเนี้ย
ฮะ
ติดเบรกเกอร์ตรงเนี้ยโอ้ทำไมแกไปพ่วงเยอะแยะแท้
อืม
ไม่ใช่เนี่ย
ไหน
สายเชื่อมเยอะแยะแท้
อ๋อ
เออ
ก็มันใช้เยอะเนาะ
ไม่ใช่พัน
แคมป์คนงานมั่งห้องผมมั่งนี่มั่งอ่ะ
ไม่ใช่พันหัวเดียวก็จบแล้ว
เดี๋ยวจะได้ไล่ดูว่าตอนมันช็อตสายไฟมันไหน
อืม เบรกเกอร์เรียงก็มีไม่ใส่
ฮะ
เบรกเกอร์เรียงมีก็ไม่ใส่
ไม่ใช่
คนงานอีกล่ะ
โอ้ยี่สิบก็ ยี่สิบก็คุมอยู่แล้ว
ฮะ
ยี่สิบก็คุมอยู่แล้ว อืม
สามสิบแอมป์ยังไหม้เลยป่ะ
โอ้
ฮะเนี่ย
แสดงว่ามันใช้อะไรเยอะแท้ เก่าไอ้
ไม่มันไหม้แล้วมันไม่ตัดพอผมมันมันดับแล้วก็นี่ใหม่ผมยังงงเลยนะ อ่ะแต่มันไหม้มันของเก่ายังว่าเลยมันไม่ของใหม่นะ
มันไม่เหมือนของใหม่
ผมก็เลยไม่แน่ใจ
ใช้เมเกอร์ใหม่ไงเอ้ยเก่าไง
อ๋อเบเกอร์เก่า
เนี่ยไหน
นี่นี่นี่ของเก่า
ผมก็เลยงงเอ๊ะ มาเอามาดับมันรอยไหม้นะ
นี่เอามาจากรถพี่อ่ะตั้งแต่ก่อนตั้งนานแล้วเนี่ยเบเกอร์อันเก่าเนี่ย
เออเออ
พี่ที่พี่ให้มาไง
ทำไมไม่ตัดอ่ะ
ไม่รู้มัน
มันต้องใส่ไฟข้างซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มัน
ไอ้ใส่ใส่ไฟข้างขวาไม่เหรอใส่ไฟข้างในเนี่ย
ไอ้อ้วนมันทำไม
ยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์ใช่ไหม
อืม
มันไหม้ได้ไงอันนี้ไหม้ได้ไง
ไม่รู้อ่ะนู่นแม่
อันนี้มันอันนี้ไม่ไหม้
ก็มันใช้ก็ดูไอ้ที่หน้าก็ใช้ไอ้อะไรวะกระทะไฟฟ้ามีแต่คนใช้ไฟฟ้า
อืมก็นั่นแหละ
ก็ใช่อะเด็ก
มันร้อนแต่ตรงนี้แหละกระทะไฟฟ้าเนี่ยแหละ กระทะไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้เยอะ ตอนนี้พอเออแดงหลับแล้วนะ ไอ้นั่นหน้ารถหน้าบ้านน่ะไม่ไปเอาเต็มแล้ว
มันเมื่อยแล้วแดงอ่ะหนูจะไม่ให้ทำงานแล้วให้มันเจ็บของเก่าร่างกาย
เออมันมั่ว
นี่ปลาข้าวปลาไปได้
มันไม่ ร่างกายมันไม่ให้หนูไม่ให้ทำงานแล้ว
อ่า
ใหญ่ก็สร้าง
ให้มันเจ็บของเก่า
อืม
สงสารเดี๋ยวเป็นอะไร
มันเมื่อย
มิเตอร์
มามานั่งรับผิดชอบ
ตอนนั้นก็หารกัน
ดูมันผอมลงตั้งเยอะ
อืม
นะ
อืม
ตอนนั้นก็หารกันไง
อืม
อะไรหารกัน
ไงติดมิเตอร์ตอนนั้นก็หารกันไง
อืม ว่ากันไป
ห้าหมื่นก็หารห้าคนละเท่าไหร่ห้าหมื่นก็คนละเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเลยเด้อ
อะไร หารสองบนห้าอะไรหารอยู่เนี่ยน้องก็น้องเลย
<laughs> เออ
ไอ้ที่ไฟเชื่อมมันเกี่ยวอะไรกับเราไหม
ไม่เกี่ยวแล้วอันนั้นสายตรงเหรอ
ไม่เกี่ยวอันนั้นเยอะเกินเว้ย
อันนั้นสายตรง
อ่า อ่ะ
อันนั้นสายตรง
ไฟตรงที่ไหน
อันนั้นน่ะ มิเตอร์ไอ้นั่นมิเตอร์ตรงนู้น
อ๋อ
ไอ้สายที่เชื่อมเป็นสายตรง ไม่ได้เข้าทุกมิเตอร์ที่ไหนไม่
ไม่ไม่เข้ามิเตอร์
ไม่ได้เข้ามิเตอร์ที่ที่ไหน
มิเตอร์ไหน
เนี่ย
นี่ไม่ได้เข้า
เออก็นั่นแหละ
อันนี้เข้าแต่แคมป์ทั้งหมดเนี่ย
เออ
คุมอยู่นี่
เออไอ้นั่น
แล้วก็ถ่ายรูปไปแล้ว
ไอ้เชื่อมไอ้เชื่อมไอ้เชื่อมเป็นสายตรงไปฝั่งนู้น
ของคนงานเขาเขาก็ต้องหารกันเราอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าค่าไฟเขาแพงก็แพงไง
เออพูดน่า
อืม
ขบวนใส่
เกลียดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหากนั้นจะบอกว่าจ่ายค่าหัวเข็มมาก่อนหัวเข็มยังค้างอยู่ โอ้โธ่
ไปไปไปมาพูด
ใหญ่นี่
คนมีคนเดียวใช่ไหม
อ้าวจะมีใครอ่ะ
ไม่ใช่แต่จิตก็บอกให้ใส่แล้วก็มาหารกัน
อืม
อืม
หารนะหารก็จะจิตด้วยอ่ะ
อืม
อืมใช่
นี่นำอาหารหมดอ่ะ
ใช่
อืม
เก็บวันละร้อยเลย
ฮะ
<laughs> มันละร้อยตายแต่
ไปไหนแล้วนะไม่เห็นนะ
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นเห็นแต่รถ
ใคร ใครไปไหนใคร
อย่าลืมไปไปเอาเด้อ
ปาจิ
ว่าจะเมื่อกี้มันจะดึงมาเลยพอดีไปทางนู้นก่อน
มันผอมลงเยอะหนูไม่ให้มันทำแล้วให้มันทำนี้ไป
สิบเอ็ด โอ้มันออดแอดเหมือนผมนี่แหละ
ไอ้แดง อาการมันย่อแร่แล้ว
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับก่อสร้างครับผมสวัสดีครับ จุงกะแชนแนลครับผม
ไม่กินข้าวน้องก็มาขอ